ก็บ่น่าอยากกินมาขันสกปรกเด้ ตักน้ำก็บ่ได้กินขันแตก บัดนี้เฮาขันห้าเฮาเนี่ย สิ่งขันสมาธิขันเรียกว่าขันสามขันสองที่ว่าอะไรว่าแล้วเรื่องมูล ขันห้าโบตรงแล้วมันจะปฏิบัติธรรมมันจะก้าวหน้าได้อย่างไร มันต้องตรงนี้คนน่ะ มันต้องเข้มแข็ง อย่างว่าเอากันเข้มแข็งปีนี้ มู่เฮาอยู่เนี่ยถ้าหากว่าฟังและปฏิบัติอย่างที่ผมว่าหลักพุทธศาสนานี่ มาทำความสว่างให้แก่โลก โลกจีบเดือดหล่นโบสับสนโบวุ่นวายโบเดือดร้อน อันนี้เรามีที่อยากไปประกาศ ทุดงบนท่านทุดงเนี่ยทุดงหมายถึงอันใด ได้นุ่งผ้าขาวบอกได้นุ่งผ้าเหลืองไปเป็นสิบเป็นสาวเป็นร้อยเป็นพันไป แล้วระบุหูจักละข่มสัวนี่ มันจึงไม่ไปทุดงทุดงไปว่าขัดเกลา เพิ่นว่ากัน ขัดเกลาความซัว ความซัวมีอยู่ที่ใดในจิตในใจเขานี่เอาออกบ่ไม่เอาออกดอกมันเห็น มันบ่เฮ็ด เพิ่นว่าเอิ้นกิเลสอันนั้นน่ะมันบ่ดี เขาเอาตัวสติ ตัวปัญญาตัวสมาธิที่มาไว้กับเนื้อกับตัวเขา การพูดการจา การทำการคิดเขาก็ได้อ่อนน้อมทอมตนลงมา จริงๆเอาถอยตัวลงไปบ่แม่นปฏิบัติเอาชนะคนอื่นนี่ปฏิบัติธรรมะนี่ เพิ่นว่านี่ เอาชนะคนอื่นน่ะร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งบ่มีประโยชน์ถ้าเอาชนะตนทีเดียว การพูดร้อยคำพันคำหมื่นคำแสนคำล้านคำก็ตาม สู้การกระทำความรู้สึกครั้งเดียวบ่ได้เนี่ยเพิ่นว่าจังซั่น แล้วเฮาจะเฮ็ดจังได ไผสิมาให้เฮารู้ รู้ตัวเฮาอ่ะพี่ให้เฮารู้ได้บ่ เทวดาให้เฮารู้ได้บ่ก็โตเฮาแต่ว่ารู้ตัวเฮา มันเป็นจังซั่น เมื่อแยกสมถกรรมฐาน เมื่อมีศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์เรียบร้อยดีแล้วผมก็เลยรู้วิปัสสนาล้วนๆบัดเดียวบัดนี้ วิปัสสนาล้วนๆนั้นมีญาณปัญญาเป็นสูตรอันหนึ่งครับ จิตใจตั้งมั่นเพราะ มีศีล ขันธ์ห้ามีศีลครับ หรือว่ารูปขันธ์มีศีล เวทนาขันธ์มีศีลสัญญาขันธ์มีศีลสังขารขันธ์มีศีลวิญญาณขันธ์มีศีลที่ว่าจังใดก็ได้มันเป็นเรื่องสมมุติเป็นเป็นสูตรอันหนึ่งเอามาขยายตัวออกมานี่ซื่อๆนี่เลยครับ มันเว้าหลายเลยตัวจริงมันน้อยๆครับ ก็เลยรู้ว่าทำบาปด้วยกายเนี่ย เอากายไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ไปทุจริตตายแล้วไปตกนรกขุมใดว่าสิ ถ้าหานรกมี หรือว่า คำพูดนี่เนี่ย พูดผิดคิดผิด บัดนี้นี่พระสูตรพระวินัยครับ พูดผิด ออกมาแล้วบัดนี้ ตายไปแล้วไปตกนรกขุมใดคะนรกมีนานจากปีจากเดือนเนี่ยเข้าใจอย่างนั้น บัดนี้เรื่องมูนี่มันสร้างมาจากใจบัดนี้ ใจคิดผิด คิดทุจริตคิดบ่ตรงกับคำพูดคำสอนของพระพุทธเจ้า ตายไปแล้วไปตกนรก จากปีจากเดือนถ้ามันมีจริงถ้ามันไม่จริงไปใส่ มันหูจักแต่มันเห็นครับ นี่วิปัสสนาจึงว่ารู้แจ้งรู้จริง วันนี้ทำบาปด้วยกายกระทำ วาจากระทำ ใจกระทำพร้อมกันเลยบัดนี้ ถ้าหากนรกมีจริงตายไปแล้วไปตกนรกกลุ่มใดนานจากปีจากเดือน ผมเข้าใจอย่างนั้น เพราะว่าผมบูฮูเด้ครับอันนี้แหละเป็นสูตรที่เราควรศึกษาและปฏิบัติให้รู้ ถ้าหากเราบูรู้อย่างซีเรา เต็มทีเป็นผ้าขี้ริ้วทีเดียวเป็นผ้าเสร็จเทา บวชมานี่เขาจะประโยชน์ของเขาน้อยที่สุด อานิสงส์การบวชนั่นเพิ่นว่า ต้องศึกษา ถ้าหากศึกษาหลักสูตรนักธรรมชั้นตรีชั้นโทมันก็ว่าเอิ้นอานิสงส์การเข้าพรรษา สำหรับทัพมิ่งควรปีนี้ต้องรู้ธรรมะอันนี้จึงเป็นอานิสงส์การเข้าพรรษา ถ้าหากบ่รู้อันนี้ก็แสดงว่าอานิสงส์การเข้าพรรษาเขาบ่มีแล้ว มันเป็นอย่างนั้น บัดนี้ในทางตรงกันข้ามมัน ทำบุญด้วยกาย ปากบ่เว้า ถ้าหากสวรรค์มีนิพพานมีจริง ตายไปแล้วไปเกิดอยู่สวรรค์ นานจากมือจากวันจากปีจากเดือนเข้าใจอย่างสี่ครับ บัดนี้ ปากดี ว่าดี ว่าแต่ความสัตย์ความจริงนี่แหละ ให้คนฟัง ตายไปแล้วไปเกิดสวรรค์สันฟ้านิพพานมันจากปีจากเดือนถ้ามีจริงนะถ้าบ่มีจริงไปใส เนี่ยมันรู้จักนะสิ บัดนี้ใจก็ดี คิดดีคิดแต่ดีให้ได้ไปทำแต่ดี ตายไปแล้วไปเกิดสวรรค์สันใดนานจากปีจากเดือน รู้จักอย่างสีเห็นอย่างสีครับ อันนี้เป็นสูตรสูตรหนึ่ง ของบุคคลผู้ที่รู้จริงจริงว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงจริงว่ารู้ตามเห็นตามเป็นสาวกพุทธะ เนี่ยเข้าใจนะครับ บัดนี้ กายก็ทำดี พูดก็พูดดีใจก็คิดได้ดีสามอันนี้พร้อมกันเลยบัด ถ้าหากสวรรค์นิพพานมีเป็นอย่างไร ไปเกิดอยู่ไส เขาจะไปเสวยอยู่จากปีจากเดือนมันหู้จักจังซี่ครับ พอดีหู้จักอันนี้คล้ายๆคือฟิวไฟฟ้านี่ครับ คันว่ามันมันมันสว่างอยู่กับเหมือนว่าดับคันว่ามันดับกับเหมือนกับเขาไปปิดให้มันสว่างนี่ บีบปั๊บหนึ่งพาดมัดเป็นโตพี่ครับ ให้ว่ามีดบาดเขาแต่ก่อนมันออกปากบาดครับ วันนี้เลือดมันกลับคืนครับมัดทุกหยดทีเดียวบกออกปากบาด หดตัวเขามัด มันเป็นอย่างนั้นครับ นี่ เป็นอยู่ครับประมาณจากห้านาทีผมเป็นเดินจงกรมผมว่าผมพ้นดินขึ้นจากเม็ดนึงหรือสองเม็ดคุณครับ ปาโธ คนเนี่ย คำสอนน้อยๆไม่มันคมปานนีนอ เพียงแต่ทำความรู้สึกตัวนี่อานิสงส์มันมากปานนี้เลย นอกเหนือจากนี้ไปบ่มีแล้ว ก็เลยรู้จักกันครับ จืดมัดเนื้อหมดตัวคือสำเลียงแห้งๆนี่ครับ เป็นอย่างนั้น เข้าป้อมันคือดักแด้นี่ครับ ทุกคนต้องเป็นอย่างสี่ ยกเว้นบ่ได้ จวนจะตายนี่แหละครับแน่นอนที่สุดแต่ว่าคนบ่รู้จักอันนี้ก็ไปทางผิดได้ครับบัดนี้ อันนี้ผมว่า เหมือนกับนักมวยครับ นักมวยเนี่ยเขาเจ้าขึ้นเวทีแล้วโดดจัดลง เขาเจ้าว่าสนามมวยนี่มนุษย์ ย่างไปได้สบาย คนบ่รู้จักวิธี โดดลงเอาหัวลงก้อนคอหักตายซ้ำนี่ นั่นเป็นสัน ก็เลยรู้จักอ๋อ นี่คำสอนของพระเจ้าทั้งหมดเลย แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นั้นบรรจุลงที่ตรงนี้ ถ้าหากเราเรียนลัดมาสู้สู้สำเร็จอันนี้แล้ว แสดงว่าเขาได้เดินตามรอยของพระพุทธเจ้า ผมเข้าใจอย่างไร ผมจึงบ่เชื่อไผทั้งหมด เชื่อว่าของจริงมันมีในคนทุกคนยกเว้นบ่ได้เรื่องนี้ ผู้หญิงก็ต้องไปนี้ ผู้ชายก็ต้องไปนี้ พระเณรก็ต้องไปนี่ถือศาสนาใดละที่ใดก็ต้องไปนี่เพราะทุกคนมันต้องตายเนื้อหนังเนี่ยทุกคนต้องตาย ความตายมีจริงไหม หรือไม่มี เราบ่เห็นเราบ่รู้เราเห็นแต่คนตายเน่าเข้าโลงนั้นแล้ว อันตัวตายจริงๆนะเขาบ่เห็น นี่เพิ่นว่าตายเสียก้อนตายยังไม่มีลมหายใจเพิ่นว่า เมื่อถึงที่สุดแล้วญาณยอมมีเพิ่นว่า เพิ่นตัดไว้หนังสืออันธรรมวิจารณ์ เป็นหลักสูตรนักธรรมชั้นเอกครับ ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่อย่างถูกต้องว่าซั่นให้ติดต่อกันเหมือนลูกโซ่ว่าซั่น อย่างนานเจ็ดปี อย่างกลางเจ็ดเดือน อย่างเร็วที่สุดนับตั้งแต่หนึ่งวันถึงเจ็ดวัน อานิสงส์ไม่ต้องพูดเลยว่าซั่น เพิ่นว่า หนึ่ง เป็นพระอรหันต์ว่าซั่น ถ้าหากวิจากการเป็นพระอรหันต์แล้วต้องเป็นพระอนาคามีว่าซั่นแม่นบ่มหาว่าซั่น แน่นอนที่สุดว่าซั่นนี่เพิ่นว่า แล้วเฮาเฮ็ดมานี่จากกี่ปีกี่เดือนมาแล้วให้ฐานรักษาศีลมานี่จากกี่ปีกี่เดือนมันบ่มีญาณมาบอกเฮาจังซี่ อันนี้แหละเป็นสูตรสูตรหนึ่งของบุคคลผู้ที่รู้ บ่แม่นเฮาจะไปเรียนเรียนลัดอันนี้ครับ สำคัญให้รู้สึกตัวนี่แหละ ปีนี้มันต้องเอากันอย่างนี้เลยครับ ผมคิดวางโครงการไว้แล้วปีนี้มันต้องทำสักกัดทับยิ่งควร ผู้ใดหักพอใจอยู่ ที่ฝึกเนื้อฝึกตัวก็ นิมนต์เตรียมเนื้อเตรียมตัวผมจิตพยายามเข้ากุฏทุกองค์ทีเดียว สิ่งของพยายามเก็บให้มันน้อยที่สุดเพราะจิตปฏิบัติธรรมะฟื้นฟูจิตใจจริงๆ ถ้าหากผู้ใดบ่พอใจอยู่เออบังคับนีบเกินไปก็นิมนต์ไปได้ครับ บ่ห้าม บ่แม่นผมสิสักส่วนมียั่งครับ ผมบอกมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้บอกมาเต้นเนิ่นๆไม่บ่อย่าพอ เนี่ยบอกมาเต้นเนิ่นๆปีนี้มันต้องเอาจริงเอาจังปีที่แล้วนี่ก็ ผมบ่สบายแล้วปีนี้ก็บ่สบาย แต่ว่าคำว่า ผมจะพยายามทำเพราะว่า เวลามันลัดกลุ่ม เวลามันน้อย มันหมดไป ถ้าหากเขาบ่ตั้งใจสอนกันแล้ว สูตรสูตรอะไรเมื่อกี้สูตรหายไปมาขาดบ้านขาดตอนไป สูตรสูตรนี้ผมว่ามาเนี่ยเว้าตามที่ผมได้ประสบ เหตุการณ์อันนี้มา จึงว่า เป็นคำสอนของ พระพุทธเจ้าก็ว่าได้เป็นคำสอนของผู้รู้ก็ว่าได้ รู้อย่างไม่รู้อันหนึ่ง รู้อย่างผู้รู้อันหนึ่ง รู้อย่างไม่รู้นั่นคือรู้ ที่จิตใจมันบ่รู้ จิตใจมันบ่รับรอง อันนั้นรู้อย่างไม่รู้ รู้อย่างผู้รู้รู้แล้วจิตใจมันแน่นแฟ้นลงไปลงเดียว ถึงเป็นตายก็ต้องเอาชีวิตเข้ารับรองมนุษย์ นี่เป็นว่ารู้อย่างผู้รู้และประกาศความจริงต่อ คนทุกคนได้ ไม่ผิดเลย เพราะว่าทุกคนมันเป็นอย่างนั้นเด้ เขานั่งอยู่นี่จีมียังนี่สบายอยู่ซื่อๆนี้ แต่บางคนหนักสบายซื่อๆบ่รู้จักว่าจิตใจเจ้าของคิดหยัง ร่างกายเจ้าของนี่รูปอันนี้เคลื่อนไหวโดยบ่ใดก็บ่รู้อันนี้อันนั้นก็รู้ยังไม่รู้อันนี้สบายซื่อๆอันรู้อย่างผู้รู้เนี่ยนั่งอยู่นี่ก็รู้ มันเคลื่อนไหวรู้รถนี่เพิ่นว่ารู้อย่างผู้รู้ จิตใจมันคิดรู้นี่รู้อย่างผู้รู้ รู้เท่ารู้ทันรู้จักกันรู้จักแก้เพิ่นว่า รู้จะเอาชนะตัวได้เพิ่นว่า คันรู้เอาชนะตัวบ่ได้ก็โอ้ยก็รู้อย่างผู้ไม่รู้อีกซึมแล้วบัดนี้ เนี่ยความรู้จึงมีสองรู้ รู้อย่างไม่รู้อันนึง รู้อย่างผู้รู้อันนึง จำให้มันดี ถ้าหากว่าเขาปฏิบัติอย่างที่ทุกองค์แล้ว จำนวนสิบผู้รูปอยู่เนี่ย แล้วก็ไม่ออกเพราะออกกันหลายคนถ้าหากเขาฟื้นตัวสีได้แล้ว ได้ปีละคนผมก็พอใจแล้ว ออกมาช่วยกันทำงานด้านนี้ เดี๋ยวนี้มันมีแต่ปริมาณ คุณภาพมีน้อย จึงว่า ช่วยกันถ้าหากผู้ใดอยู่นี้ ถ้าโบอยู่นี่ก็โบเป็นหยังครับ อยู่นี่ต้องช่วยจริงๆจริงปีเนี่ย ผมจะออกสอบอารมณ์ถ้าหากโบจำเป็นนะครับ มือหนึ่งสองเถื่อ ตอนเช้า กับตอนเย็น ผมเคยทำมาแล้วแต่เมื่อเป็นโยมมู่โยมอยู่นี่เนี่ยเคยทำกับผม คนรุ่นก้อนๆพุ่นสมัยทีแรกผมมาสอนผมเป็นโยม สอน มู่เจ้าหัวพอเท่าเรื่อง มู่ไม่เท่าเรื่องหลายคนแล้วยังบ่ตายอยู่นี่ยังก็ยังพระเรื่องกับพระหนอมกับไม่จนสีนั้นตายไปหมดแล้ว เป็นอะไรทำอันเนี้ย เด็กน้อยผมเคยสอนมาแล้วครับ อายุในเกณฑ์เก้าปีถึงสิบสามปีเนี่ย แต่เด็กน้อยเขาบ่มีอารมณ์มาก รู้ง่าย บ่เกิน เดือนนึงมหาโบทรจากเดือนก่อนอย่างหูจัก นู่นคุณ มันมีอารมณ์มันมันเหียนมันเหียนมันไปติดอารมณ์มันไปติดความหูอันสูตรเหียนมาคุณมันเป็นอย่างนั้น มูมหาโบทองนี่แหละเป็นเป็นรุ่นแรกละมูเนี่ย มาช่วยกันฟื้นอันนี้เนี่ย มันเป็นอย่างนั้น ก็เลย มีจังหวะมีท่าทีขึ้นมาเขามาเฮ็ดไซอันจังหวะเนี่ย เพื่อปลุกคนผู้ที่บ่มีความรู้ บ่มีปัญญา ให้มันตื่นตัวให้มันปลุกตัวอันที่จังหวะพลิกมือขึ้นขั้วมือลงเนี่ย อันสูตรที่ผมว่าเนี่ย อันนี้มันมีสติขึ้นมาแล้วมันเกิดปัญญา เกิดการเห็นแจ้งจริงว่าวิปัสสนาจึงว่ารู้แจ้งรู้จริง รู้แล้วต่างเก่าล่วงภาวะดต่างเก่าแท้ๆบ่เคยรู้ได้แต่ก่อน จิตใจก็อ่อนน้อมทอมตนขึ้นมาลง อยากให้คนฮู้นำ อยากให้คนฮู้แล้วไปป้อยไปด่าไปเตะไปตีใครเจ้ากระโบเมนอีกตืมลานก็ได้ มันเพชรอันนั้น มันประกอบด้วยโทสะโมหะโลภะอันนั้น มันบ่ประกอบด้วยสติสมาธิปัญญา มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ อย่างทิฏฐิจึงแปลความเห็น เห็นผิดปฏิบัติมันก็ผิด เห็นทุกข์ปฏิบัติมันก็ทุกข์ เพิ่นอย่างว่าไว้พระพุทธเจ้าว่าสัตว์ทั้งหลาย คือเราตถาคตเนี่ย คือกันกับพระพุทธเจ้า สัตว์ทั้งหลายเหมือนเราตถาคตเนี่ยเหมือนกันกับพระพุทธเจ้า สัตว์ทั้งหลายเป็นตถาคตเนี่ยเป็นสาวกพุทธะ บ่แม่นเป็นพระพุทธเจ้า เพิ่นบอกจังซั่น แล้วเฮาบ่ได้เฮ็ดจังซั่น สัตว์ทั้งหลายบัดเนี่ยตัวสุดท้ายเพิ่นว่า เราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้น แล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลาย ให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้แน่ คำนี้เป็นคำสำคัญที่สุดเรารู้เราเห็นเราเป็นเรามีคือพระพุทธเจ้าแล้วหรือยัง คันบ่รู้บ่เห็นบ่เป็นบ่มีคือพระพุทธเจ้าก็เป็นพระขี้ริ้วเท่านั้นแล้ว ก็เป็นการลอกลวงสนบ่ ลอกลวงผู้อื่นบ่พอลอกลวงตัวเองนี่มันเป็นไง ผมรู้จักแล้วยกมือไหว้ตัวเองนะตั้งแต่มื้อนั้นมา จึงว่าไหว้ตัวเองก็มีจังหวะครับ ไหว้ตัวเองในแท้ๆไหว้ผู้อื่นนั่นก็ให้แต่รูปกายภายนอกแต่ใจเขาเห็นใจเขาไหว้ตัวเขาพี่เด้ครับจึงว่าทำดีพูดดีคิดดีจะเห็นพร้อมกันเดียวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีแล้วในคนทุกคนบนยกเว้นครับ ที่มาเตือนมื้อนี้ก็ ให้ว่ามื้อนี้เป็นมื้อเข้าพรรษาครับ เป็นวันศุกร์ ในมนุษย์ที่ยี่สิบเก้า มื้อนี้ เป็นมื้อเข้าพรรษาเวลาเย็นทำวัดเย็นแล้วก็เข้าพรรษากันผมก็จะเข้าพรรษา ตอนเที่ยง ปวารณาโตโมเพราะผมจะลงกรุงเทพไปฉีดยาครับ พอคอนี่ก็ไข้ขึ้นมานี่ บวมตนโตนี่ ต้องรักษาตัวไว้จากน้อยครับ เพราะว่า ฉีดยาแล้วผมก็จะรีบมาหาหมู่ มาพยายามควบคุมกันจริงๆทุกองค์ได้บุญพระเก่าบุญพระใหม่อยู่นี่ครับ ผมก็เป็นพระใหม่หมู่เพิ่งก็เป็นพระใหม่เขาช่วยกันสร้าง เกาะทับมิ่งขวดนี่ลองเบิ่ง ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมะ ให้มันมั่นคงลองเบิ่ง คันถ้าหากเฮาบ่เฮ็ดแล้วก็บ่มั่นคงแล้ว เป็นกันได้ความมั่นคงความถาวร ความแข็งแกร่ง อยู่ที่เฮาทำเอง อย่าไปเลาะแหละ การนุ่งเสื้อนุ่งผ้าเปลี่ยน การขบการสั่นเปลี่ยน นิสัยดีต้องเปลี่ยน การไปบิณฑบาตคือกันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนอย่างใดเปลี่ยนเอาคุณดีความงามไปให้ญาติโยมเห็น อย่าเอาความชั่วไปข้าเจ้าเห็น เลิกการซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่าน ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ถ้าหากพระจีโดนอ่านหนังสือพิมพ์นิมนต์ไปโลด บ่ต้องอยู่นี่ เพราะหนังสือพิมพ์มันเป็นหนังสือเรื่องโลก อย่าเอาแต่ธรรมะล้วนๆเข้าไปทีเดียวปีนี้ พระเณรทุกองค์ครับบอกไว้อย่างนี้ ได้ยินบ่ครับ ขันได้ยินก็เลิก ถ้าหากพระจีโดนเอาแต่เอานิมนต์ไปโลดครับมันที่มาทำลายอยู่นี้ เสื้อโลกอันนั้นมันบ่ดี คนบ่ดียุ่ใส่ก็เดือดร้อนเป็นอย่างนั้นนะที่ผมว่านี่บ่แม่นเว้าขนาด บ่แม่นเว้ายกยอง ดีทุกคน ของเพศนี้เขาเลิกได้ เฮ็ดได้เป็นอย่างนั้น เอาแหละ ที่ผมได้ให้ข้อคิดเป็นเครื่องเตือนจิตสติใจมาตอนเช้าวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว ท้ายที่สุดนี้ ผมและพวกพระสงฆ์ทุกคนขออ้างอิงเอาคุณของพระพุทธเจ้า และพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณของพระลันตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเตือนจิตสติใจของพวกเรา ให้พวกเราได้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง คือจิตใจสะอาด จิตใจสว่าง จิตใจสงบ จิตใจปกติ จิตใจผ่องใส จิตใจว่องไวสามารถมองเห็นอะไรได้ทุกอย่างในชีวิตนี้หรือเวลาอันใกล้นี้จงทุกทุกคน เธอ
สวัสดีท่านผู้ เจริญทั้งหลาย วันนี้ เราได้มาพบกัน เพื่อทำคารวะพระเถระ ที่เคยทำมาทุกปีทุกปี การคารวะ ก็คือการเคารพ การเคารพก็คือการทำตาม เราจะเราจะ เคารพพระครูพระครูเคารพครูบาอาจารย์อย่างไรด้วยวิธีการเคารพนอบๆ ต่อทำคำสั่งสอนในพุทธศาสนา ที่ท่านได้สั่งสอนเรา แล้วก็ นอบน้อมในคำสอนหรือในอิริยาบถต่างๆที่ท่านทำให้เป็นตัวอย่างแก่เรา เราไม่ควรที่จะ เอาตัวเอาตัวอย่างที่ไม่ดี อย่างเหมือนกับหลวงพ่อเทียนเนี่ย แกไม่สบาย แกต้องปฏิบัติ หลวงวินัยไปบ้าง เพราะ เพราะอาอาพาธ อย่าง กินอาหารในตอนบ่ายเป็นต้นอย่างนี้ อันนี้มันมีความจำเป็นแก่ชีวิต เราไม่ควรที่จะเอาตัวอย่างในเมื่อเรายังสบายอยู่ การปฏิบัติ ในที่นี้ อยากจะให้รู้จักว่า อะไรคือตัวเหตุสำคัญ ที่จะทำให้เรา ต้อง ปฏิตามไปในทางที่ไม่ค่อยดี พระพุทธเจ้าตรัสภาษิตไว้บทหนึ่งนั้นเอาใจใส่ว่าสังขาราสัสสตานัตถิ ขึ้นชื่อว่าสังขารแล้ว ที่ว่าจะเที่ยงนั้นไม่มี ขึ้นชื่อว่าสังขารแล้วที่ว่าจะดีนั้นไม่มี สังขารแปลว่าไม่ดี สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นเป็นสังขาร แม้แม้แต่ พูดจะคุยออกจากปากก็เป็นสังขารคิดในใจก็เป็นสังขาร ไม่ใช่เฉพาะแต่ว่าทำโดยมือข้างนอกเท่านั้น อันนี้ เราก็พอมองเห็นกันแล้วว่า คำว่าสังขารนั้นมันไม่ดี ทำไมจึงว่าไม่ดี อนิจจังมันก็ไม่ดี ทุกขังมันก็ไม่ดีอนัตตามันก็ไม่ดี เพราะมันเป็นสังขารอย่างนั้น ไม่ใช่วิสังขาร การที่เราจะ ทำอะไร ให้พ้นจากหน่วยนี้ เราก็ต้องกำหนดพิจารณาจิตใจของเราอยู่เสมอว่าเดี๋ยวนี้เรามีอะไร จิตใจเดี๋ยวนี้มีสังขารข้อไหน สังขารข้ออนิจจัง ก็เป็นสังขาร ในทางนั้นในทางศีล ปฏิบัติศีลไม่ดี นี่ก็เรียกว่าอนิจจังในทางศีลในทาง สังขารในทางอนิจจัง สังขารในทางทุกขังเป็นสมาธิ ต้องกำจัดเป็นสมาธิ สมาธิก็คือ มี อะไรต่ออะไรที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้น สมาธินี่มีความสำคัญมาก คนมีสมาธิดีไม่มีทุกข์ ทำงานได้เรื่อยไปแม้แต่กำลังเจ็บไข้ไม่สบาย ก็ยังทำได้เพราะ ไม่มีทุกข์มีสมาธิ มีสังขารก็สมาธิ